สวัสดีครับคุณผู้ฟัง ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจักรวาลแห่งโชคลาภ วันนี้คือวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า วันแห่งความร่ำรวยและความดีงามที่จักรวาลมอบให้ วันที่พลังงานบนฟ้าถูกเปิดเส้นทางให้ผู้ที่ตื่นรู้ ผู้ที่พร้อมรับ และผู้ที่มีใจตั้งมั่นในความดีงามได้เจริญพลังโชคลาภอย่างเต็มที่ วันนี้คือวันที่ทุกความตั้งใจสามารถถูกขยายทุกคำอธิษฐานสามารถถูกขับเคลื่อน และทุกแรงบุญที่เคยทำสามารถเปล่งประกายออกมาเป็นพลังแห่งความมั่งคั่งได้อย่างชัดเจน ขอให้คุณผู้ฟังลองหลับตาเบาๆ สูดลมหายใจลึกๆ แล้วรับรู้ว่าในขณะนี้ จักรวาลกำลังสั่นสะเทือนด้วยพลังงานแห่งความอุดมสมบูรณ์ พลังที่พร้อมดึงดูดสิ่งดีๆเข้าสู่ชีวิตของคุณ หากใจของคุณสงบลงแม้เพียงเล็กน้อยคุณจะสัมผัสได้ถึงแรงสั่นที่อ่อนโยน เหมือนเป็นสัญญาณว่าจักรวาลกำลังตอบรับคลื่นความคิดของคุณ วันนี้เป็นวันพิเศษที่คลื่นพลังงานโชคลาภเปิดกว้าง เหมือนประตูแห่งความมั่งคั่งถูกแง้มออก รอให้ผู้ที่พร้อมเดินก้าวเข้าสู่เส้นทางใหม่ของชีวิต ในวันนี้จงตั้งเจตนาที่บริสุทธิ์ จงวางใจให้โปร่งใส เพราะเมื่อใจสะอาด คลื่นพลังแห่งจักรวาลจะไหลผ่านได้ง่ายขึ้นจงนึกถึงสิ่งที่คุณต้องการดึงดูด เงินทอง โอกาสใหม่ ผู้คนที่ดี การเปลี่ยนแปลงที่นำไปสู่ความร่ำรวยอย่างแท้จริง แล้วปล่อยให้พลังงานนั้นแผ่ขยายออกจากกลางใจของคุณ กระจายไปทั่วทั้งจักรวาล และกลับคืนมาหาคุณในรูปแบบที่งดงามกว่าที่คุณคาดหวัง วันนี้คุณกำลังสื่อสารกับพลังงานที่ลึกซึ้งที่สุดของจักรวาล พลังที่ตอบสนองต่อความคิด ความรู้สึกและความเชื่อมั่นของคุณ หากคุณเชื่อว่าความมั่งคั่งเป็นของคุณ จักรวาลก็จะส่งสัญญาณกลับมา หากคุณเชื่อว่าคุณคู่ควรกับความโชคดี โชคลาภก็จะเดินทางเข้ามาใกล้คุณมากขึ้นทุกขณะ และหากคุณใช้วันนี้เพื่อเจริญพลังโชคลาภด้วยความศรัทธา คุณจะเริ่มเห็นความเปลี่ยนแปลงเล็กๆที่ค่อยๆนำพาคุณไปสู่เส้นทางแห่งความมั่งคั่งอย่างแน่นอน วันนี้พลังจักรวาลกำลังเคลื่อนตัวในจังหวะที่สอดคล้องกับจิตของผู้ที่เปิดรับ หากคุณกำลังฟังอยู่ตอนนี้ ขอให้รู้ไว้เลยว่าคุณไม่ใช่คนธรรมดา แต่คือผู้ที่ถูกนำทางให้มาพบข้อความนี้ ในวันที่พลังงานแห่งโชคลาภกำลังพุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง วันนี้คือวันที่จักรวาลกำลังทดสอบว่าใจของคุณพร้อมหรือยังที่จะรับความมั่งคั่งรูปแบบใหม่ พร้อมหรือยังที่จะเปิดเส้นทางแห่งปาฏิหาริย์ที่กำลังจะเกิดขึ้นในชีวิตจริง จงรู้ไว้ว่าทุกครั้งที่คุณตั้งเจตนาบริสุทธิ์ ทุกครั้งที่คุณคิดดี ทำดี และส่งความเมตตาออกไป จักรวาลจะจดจำคลื่นพลังนั้น แล้วส่งกลับมาเป็นโชคลาภที่สอดคล้องกับความดีของคุณ วันนี้ จงให้ใจของคุณนิ่งเหมือนน้ำใส เพราะยิ่งใจนิ่งเท่าไร พลังแห่งความร่ำรวยยิ่งไหลเข้าสู่คุณได้มากเท่านั้น จงปล่อยความกังวลออกไปทีละนิด ทิ้งความกลัวไว้เบื้องหลัง แล้วเปิดช่องพลังงานใหม่ให้โชคลาภไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่อง พลังโชคลาภในวันนี้ไม่ใช่เพียงพลังแห่งเงินทอง แต่ยังเป็นพลังแห่งความกล้าหาญ พลังแห่งการลงมือทำสิ่งใหม่ พลังแห่งโอกาสที่ซ่อนอยู่ในชีวิตประจำวัน หากคุณรับฟังด้วยหัวใจที่เปิดกว้าง คุณจะพบว่าจักรวาลกำลังส่งสัญญาณบางอย่างให้คุณ บางทีอาจเป็นความคิดที่โผล่ขึ้นมาแบบฉับพลัน บางทีอาจเป็นความรู้สึกว่าต้องเริ่มแล้ว หรือบางทีอาจเป็นแรงดึงดูดให้คุณก้าวออกจากพื้นที่เดิมๆที่เคยทำให้คุณติดอยู่กับความเดิมซ้ำซาก วันนี้ วันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า คือวันที่พลังงานแห่งการเริ่มต้นใหม่กำลังทำงานอย่างเข้มข้น เหมือนจักรวาลกำลังเขียนเส้นทางใหม่ให้คุณ เส้นทางที่เต็มไปด้วยความมั่งคั่ง ความสำเร็จ และสิ่งดีงามที่คุณเฝ้ารอ จงให้ใจของคุณรับพลังนั้นเข้ามา ให้มันแทรกซึมเข้าไปในความคิด ความเชื่อ และการกระทำของคุณ แล้วคุณจะเริ่มรู้สึกว่าทุกอย่างรอบตัวกำลังเปลี่ยนไปอย่างช้าๆแต่มั่นคง เมื่อคุณยังคงเปิดใจฟังต่อในตอนนี้ พลังแห่งความมั่งคั่งกำลังเข้าใกล้คุณมากขึ้นเรื่อยๆ จักรวาลกำลังตรวจสอบความมั่นคงภายในใจของคุณ ว่าคุณพร้อมจะรับ พร้อมจะเปลี่ยน และพร้อมจะยกระดับชีวิตของตัวเองหรือยัง เพราะทุกครั้งที่คุณตั้งสติ ฟังด้วยความสงบ และเปิดรับด้วยความศรัทธา คลื่นพลังโชคลาภจะเข้ามาเชื่อมกับจิตของคุณอย่างลึกซึ้ง เหมือนแม่เหล็กที่ดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ วันนี้จงยอมให้ตัวเองรู้สึกว่า ฉันคู่ควร คู่ควรกับเงินทอง คู่ควรกับโอกาส คู่ควรกับการเริ่มต้นใหม่ที่ดีขึ้น เพราะในวันที่คลื่นพลังจักรวาลเปิดกว้างอย่างวันนี้ ความเชื่อมั่นในตัวเองคือกุญแจสำคัญที่สุด หากคุณเชื่อว่าคุณไม่คู่ควร พลังจะไหลผ่านคุณไป แต่ถ้าคุณยืนยันในใจว่า ฉันสมควรได้รับสิ่งดี จักรวาลจะตอบรับทันที เหมือนแม่น้ำที่รอเพียงแค่คุณเปิดประตูให้มันไหลเข้ามาเติมเต็มชีวิต จงจำไว้นะครับ พลังจักรวาลไม่ได้ตอบสนองต่อคำพูด แต่มันตอบสนองต่อความรู้สึกลึกที่สุดในใจของคุณ หากวันนี้ใจคุณเต็มไปด้วยความหวัง ความตั้งใจดี และความศรัทธาว่าเส้นทางข้างหน้าจะดีขึ้น คุณกำลังกลายเป็นผู้ดึงดูดความมั่งคั่งอย่างแท้จริง คนที่รู้จักตั้งพลังใจให้ถูกจังหวะมักจะได้รับสิ่งที่เหนือความคาดคิดเสมอ และวันนี้คือจังหวะนั้น จังหวะที่จักรวาลกำลังมองเห็นคุณ เห็นพลังภายในคุณ และพร้อมจะมอบสิ่งที่คุณควรได้รับ ให้คุณรู้ไว้ว่าทุกการฟังของคุณ ทุกความตั้งใจของคุณในตอนนี้กำลังสร้างแรงสั่นสะเทือนใหม่ในโลกพลังงาน และแรงสั่นนั้นกำลังสะท้อนออกไปเป็นเส้นทางแห่งโชคลาภที่ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ คุณอาจยังไม่เห็นผลลัพธ์ในวันนี้ทันที แต่อย่าเพิ่งสงสัย เพราะพลังจักรวาลทำงานแบบเงียบๆ แต่แม่นยำ และจะค่อยๆจัดเตรียมสิ่งที่สมบูรณ์แบบให้กับคุณในเวลาที่เหมาะสม และตอนนี้ คุณกำลังเดินเข้าใกล้จุดนั้นมากขึ้นทุกวินาที จงฟังด้วยใจที่มั่นคง เพราะส่วนถัดไป พลังจักรวาลกำลังจะเปิดเผยสัญญาณบางอย่างให้คุณรับรู้ และในขณะที่คุณยังคงฟังอยู่ตรงนี้ จิตของคุณกำลังค่อยๆปรับคลื่นให้ตรงกับพลังจักรวาลอย่างเป็นธรรมชาติ เหมือนเครื่องรับสัญญาณที่เริ่มจับความถี่ใหม่ที่คมชัดขึ้น ลึกขึ้น และทรงพลังขึ้น วันนี้ไม่ใช่วันที่ธรรมดาเลยนะครับแต่เป็นวันที่พลังงานดีงามกำลังพุ่งขึ้นจนสามารถเปลี่ยนเส้นทางชีวิตของใครหลายคนได้จริง และในขณะที่คุณยังคงฟังอยู่ตรงนี้ จิตของคุณกำลังค่อยๆปรับคลื่นให้ตรงกับพลังจักรวาลอย่างเป็นธรรมชาติ เหมือนเครื่องรับสัญญาณที่เริ่มจับความถี่ใหม่ที่คมชัดขึ้น ลึกขึ้น และทรงพลังขึ้น วันนี้ไม่ใช่วันที่ธรรมดาเลยนะครับ แต่เป็นวันที่พลังงานดีงามกำลังพุ่งขึ้นจนสามารถเปลี่ยนเส้นทางชีวิตของใครหลายคนได้จริงหากใจของคุณกำลังสั่นเบาๆ รู้สึกอุ่นขึ้น หรือมีความสงบที่อธิบายไม่ถูก นั่นคือสัญญาณว่าจักรวาลกำลังเชื่อมกับคุณอยู่ในขณะนี้ จงเปิดใจให้กว้างขึ้นอีกนิด แล้วรับรู้ว่าความคิดทุกอย่าง ความรู้สึกทุกคลื่น กำลังปล่อยพลังออกไปในจักรวาลอย่างไม่สิ้นสุด และพลังนั้นจะย้อนกลับมาหาคุณเสมอ ในรูปแบบของโชคลาภ ความสำเร็จ และความก้าวหน้าที่คุณสมควรได้รับอย่าปิดกั้นตัวเองด้วยความกลัวหรือความสงสัย เพราะวันนี้คือวันที่คุณควรยกตัวเองขึ้นให้สูงกว่าเดิม ให้คุณยอมรับว่าคุณมีคุณค่า คุณมีพลัง และคุณมีความสามารถที่จะสร้างชีวิตใหม่ด้วยตัวเอง จงรู้สึกถึงพลังที่กำลังไหลเข้ามาผ่านลมหายใจของคุณ เมื่อคุณสูดเข้า พลังดีๆจะเข้ามาเติมเต็ม เมื่อคุณผ่อนออก ความหนักใจจะจางหายไปอย่างช้าๆวันนี้คือวันที่จิตของคุณสามารถกลายเป็นแม่เหล็กที่ทรงพลังได้ที่สุด แม่เหล็กที่ดึงดูดสิ่งดี เงินดี โอกาสดี และคนดีๆเข้ามาสู่เส้นทางของคุณ และยิ่งคุณตั้งใจฟังด้วยความสงบ พลังนั้นก็ยิ่งชัดเจน ณ ขณะนี้ พลังจักรวาลกำลังเปิดประตูให้คุณก้าวเข้าสู่มิติแห่งความมั่งคั่งที่คุณไม่เคยรู้สึกมาก่อน จงวางใจให้มั่นคง และรับรู้ว่าทุกวินาทีที่คุณฟัง คุณกำลังเปลี่ยนความเป็นจริงของตัวเองใหม่ทีละนิด คุณกำลังสั่นพลังให้ดีขึ้น สูงขึ้น และสอดคล้องกับเส้นทางแห่งโชคลาภที่รอคุณอยู่ เมื่อคุณรับฟังต่อในตอนนี้ พลังงานภายในตัวคุณกำลังเปลี่ยนระดับอย่างต่อเนื่อง เหมือนจิตกำลังถูกชำระด้วยแสงบางอย่างที่มองไม่เห็นด้วยตา แต่สัมผัสได้ด้วยหัวใจ ยิ่งคุณฟังด้วยความนิ่ง ความสงสัยเก่าๆจะเริ่มสลาย ความกลัวที่เคยฉุดรั้งจะค่อยๆจางหายไป เหลือเพียงพลังบริสุทธิ์ที่พร้อมจะดึงดูดความมั่งคั่งในแบบที่คุณคู่ควร และในวันนี้ วันที่จักรวาลเปิดเส้นพลังงานแห่งความร่ำรวยอย่างชัดเจนที่สุดวันหนึ่งของปี คุณคือตัวเลือกที่จักรวาลกำลังจับตาอยู่ ลองตั้งใจฟังเสียงในใจของตัวเองอีกครั้งนะครับ เสียงที่เบามากๆ แต่นุ่มและหนักแน่น เสียงนั้นกำลังบอกคุณว่า ถึงเวลาแล้ว ถึงเวลาที่คุณจะปล่อยอดีตที่เคยผูกมัด ถึงเวลาที่จะก้าวพ้นจากความคิดแย่ๆที่เคยดึงคุณเอาไว้ เพราะจักรวาลจะทำงานได้ดีที่สุดก็ต่อเมื่อคุณปล่อยให้ใจของคุณเบาพอ เบาถึงระดับที่พลังโชคลาภสามารถไหลเข้ามาได้โดยไม่ถูกขัดขวาง เหมือนสายน้ำที่ต้องการช่องทางสะอาดเพื่อไหลเข้าเติมเต็มทะเลสาบแห่งชีวิตของคุณ จงรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงเล็กๆที่กำลังเกิดขึ้นในตัวคุณตอนนี้ บางทีหายใจอาจโล่งขึ้น บางทีหัวใจอาจอบอุ่นอย่างประหลาด หรือบางทีคุณอาจรู้สึกเหมือนมีลมเบาๆพัดผ่านในจิต สัญญาณเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่คือการตอบรับจากจักรวาลว่าคุณกำลังเชื่อมตรงกับคลื่นแห่งความมั่งคั่งจริงๆ และเมื่อการเชื่อมนั้นเกิดขึ้น โชคลาภจะไม่ใช่สิ่งที่อยู่ไกลเกินเอื้อมอีกต่อไป แต่จะกลายเป็นสิ่งที่ขยับเข้าหาคุณเรื่อยๆทีละก้าว วันนี้จงประกาศกับจักรวาลในใจของคุณว่า ฉันพร้อมแล้ว พร้อมเปิดรับ พร้อมดึงดูด และพร้อมก้าวเข้าสู่เส้นทางแห่งชีวิตที่เต็มไปด้วยเงินทอง ความสำเร็จ ความเจริญงอม และความมั่งคั่งที่สมดุลกับจิตที่ดีงามของคุณ จักรวาลไม่ได้ต้องการให้ใครคนหนึ่งร่ำรวยเพียงเพราะโชค แต่มอบให้กับผู้ที่มีใจเปิดรับอย่างถูกต้อง และในวันนี้ คลื่นพลังของคุณกำลังเข้าที่พอดี เมื่อเดินทางมาถึงช่วงท้ายนี้ ขอให้คุณรู้ไว้นะครับว่าทุกวินาทีที่คุณตั้งใจฟัง ทุกความสงบที่คุณสร้างขึ้นในใจ ได้กลายเป็นแรงสั่นสะเทือนที่จักรวาลรับรู้แล้ว วันนี้ไม่ใช่เพียงวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า เท่านั้น แต่คือวันที่คุณได้ปรับคลื่นพลังของตัวเองให้สอดคล้องกับเส้นทางแห่งโชคลาภอย่างสมบูรณ์ ความมั่งคั่งที่คุณรอ โอกาสที่คุณหวัง และชีวิตที่คุณอยากสร้าง กำลังขยับเข้ามาใกล้คุณมากขึ้นทุกลมหายใจ ขอให้คุณจำไว้ว่า เมื่อใจนิ่ง ใจดี และใจเปิดรับ จักรวาลจะตอบกลับด้วยความอุดมสมบูรณ์เสมอ ขอให้คุณใช้พลังดีๆนี้ต่อเนื่องไปทุกวัน เจริญพลังโชคลาภด้วยความศรัทธา และรักษาความเชื่อมั่นในตัวเองเอาไว้ เพราะคุณคือผู้ดึงดูดปาฏิหาริย์ของชีวิตตัวเองได้เสมอ ขอให้ทุกความตั้งใจของคุณสำเร็จ ขอให้ทุกความดีงามที่คุณทำส่งผลกลับมาหลายเท่า ขอให้เส้นทางข้างหน้าของคุณเต็มไปด้วยเงินทอง ความก้าวหน้า ความสุข และโอกาสที่เหนือความคาดฝัน ขอให้แสงแห่งจักรวาลอบอุ้มคุณไว้เสมอ ไม่ว่าคุณจะก้าวไปทางไหนก็ตาม ขอให้วันนี้เป็นจุดเริ่มต้นของความโชคดีชุดใหม่ และขอให้สิ่งดีๆหลั่งไหลเข้ามาอย่างไม่ขาดสาย สาธุและขอให้พลังจักรวาลแห่งความมั่งคั่งอยู่กับคุณตลอดไปนะครับ